รายงานคุณภาพการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีทั้งหมด 8 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ องค์ประกอบที่ 4 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 5 การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 6 การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 7 การจัดรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน องค์ประกอบที่ 8 การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดจุดเน้น จุดเด่น ที่สะท้อนอัตลักษณ์ และมาตรการส่งเสริมของสภาสถานศึกษา จัดทำประกาศเป้าหมายตัวบ่งชี้ ความสำเร็จ ทุกมาตรฐานการศึกษาเป็นต้น องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา การจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับคุณภาพโรงเรียน มีการศึกษาวิเคราะห์ สภาพ ปัญหา และความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคนิควิธีที่หลากหลาย จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เช่น ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ส่วนข้าราชการ และหน่วยงานอื่นๆ มีการประชุมวางแผนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน และทันสมัย ในการบริหารโรงเรียนเน้นที่คุณภาพผู้เรียนอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โรงเรียนได้จัดกิจกรรม โครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้อย่างครอบคลุม ครบถ้วน ตามหลักสูตรสถานศึกษา เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ตามกลุ่มสาระ และกิจกรรมแนะแนว โรงเรียนได้จัดหาแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายใน ภายนอกสถานศึกษา และภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ห้องเรียนตามโครงการพระราชดำริ ธนาคารขยะ ห้องสมุด สวนพฤกษศาสตร์ ธนาคารโรงเรียน ศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษา และแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาตามชุมชนใกล้เคียง โรงเรียนจัดให้ผู้ปกครองนักเรียน องค์กร หน่วยงานในชุมชน และท้องถิ่น มีส่วนร่วมในด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไปอย่างชัดเจน เช่น ด้านวิชาการ จัดโครงการผู้ปกครองเยี่ยมห้องเรียนลูกนักเรียน ด้านงบประมาณ จัดโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยโรงเรียนได้รับเงินบริจาคจากผู้ปกครองในการจ้างครูต่างชาติ ด้านการบริหารงานบุคคล มีส่วนร่วมในการคัดเลือก และร่วมจัดงานรับเลี้ยงบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบการใช้งบประมาณ บุคลากร เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ อย่างคุ้มค่า และตรงตามเป้าหมายทุกโครงการ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับสถานศึกษา พร้อมทั้งมีระบบกำกับติดตาม การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างชัดเจน องค์ประกอบที่ 3 การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ โรงเรียนจัดโครงสร้างระบบบริหารของสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยจัดระบบบริหารออกเป็น 6 กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารอำนวยการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารงานนโยบายแผนงาน ซึ่งมีการมอบหมายบุคลากร รับผิดชอบตามความสามารถและความถนัดของแต่ละบุคคล องค์ประกอบที่ 4 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตามกรอบที่กำหนดไว้ในแต่ละกิจกรรมโครงการอย่างชัดเจน องค์ประกอบที่ 5 จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โดยมีการส่งเสริมจากหน่วยงาน องค์กร และผู้ปกครอง เช่น โครงการประชุมผู้ปกครอง โครงการผู้ปกครองเยี่ยมห้องเรียนลูก โครงการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครู เป็นต้น องค์ประกอบที่ 6 จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดโครงการนิเทศติดตามบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 7 การจัดรายงานประจำปี การประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนได้สรุปและจัดทำรายงานประจำปี การประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามรูปแบบของหน่วยงานต้นสังกัด โดยมีการเผยแพร่รายงานต่อสาธารณชน เป็นเอกสาร เว็บไซต์ หนังสือ หรือสื่อต่างๆ และจัดให้มีกระดานแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากผู้ได้รับการเผยแพร่ องค์ประกอบที่ 8 การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยกลุ่มงานวิชาการ จัดกิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ การตอบปัญหาใน 5 กลุ่มวิชาหลัก โดยมีโรงเรียนเครือข่ายเข้าร่วมการแข่งขัน จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อระดมงบประมาณในการจ้างครูชาวต่างชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน จัดบุคลากรเข้าร่วมการอบรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสมพรอาสา
นี้เราจะย่อยสิ่งที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ ให้ได้อย่างไรจึงจะเหมาะสมกับสภาพการปัจจุบันมากที่สุด